ดอกไม้เหมือนนกเลย ดอกไม้นก สวยงามค่ะ สวนดอกไม้ละเตถึงสวนดอกไม้ละเต
อ๋อสวัสดีค่ะ
โอ้ถึงแล้วเนาะเอาขอเบียงเบนมาเบิ่งดอกไม้กันเด้อ
อันนี้คือออเดิร์ฟค่ะออเดิร์ฟใช่ไหม
ออเดอร์ไปซื้อเต ออเดอร์ซื้อน้องมาดาม ดอกไม้ออเดิร์ฟออเดิร์ฟนู่น
ของจริงอยู่ข้างบน
ดอกทิวลิปอยู่ข้างบนนนจ้า ดอกไม้จ้า
เอ้ากระท่ายอันเดียวกันนะ
ที่เกาะไมนาว นายเห็นอยู่นายเห็นอยู่เห็นอยู่ จ้าเอ สาวสวยสีแดง วิ่งเคนวิ่งเคนวิ่งเคน <laughs> ผู้คนมีแสงแดดด้วยจ้าผู้คนก็มาเยอะเยอะ ผู้นั้นนางแบบนางแบบเนี่ย
พ่อนี่เจ้าไปนี่ไปมองนี่นะพ่อนี่มองกลางอันเออมันจะได้เบิดเลย
อาอาอาถ่ายถ่ายถ่ายนางแบบนางแบบไปแล้ว พูดนะพูดนะเอาคนนี้ถ่ายคนนี้ถ่าย action อ้าว สวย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 
สวัสดีค่ะ เจอกันรอบที่ล้านแปดนะคะ
<laughs> จะพากันเดินไปหา
ร้านอาหาร
ร้านอาหาร
กองทัพต้องเดินด้วยท้องค่ะตอนนี้ถ่ายรูปมาจนแบบหมด
ใช่ไหมใช่ไหม
energy power bank ก็ไม่มีทีนี้ต้องไปหา power bank สำรอง โดยการ กินเข้าไป <laughs> เพื่อจะได้มีpower
เออฟ้าเอาเดินสาวๆเดิน
ต่อไปในการทำงาน
เดินไปหาร้านอาหาร นั่นมีดอกไม้เยอะเลย อ้าวถ่ายรูป เจอดอกไม้มองได้กับพระกันไทย สองสาวเนี่ย
สวยสวยมากเลยทีเดียว
ฟูนาฟูนาฟูนา
บ่คือกันมันมีใคร
ไปไปหิวข้าวแล้วพากันไปกินอาหาร
ไปใช้ที่ ไปใช้เจ้าแบบว่าเขาบ่เอาถนนหลาย
ดอกไม้ก็งามท้องหิวก็หิว กินอาหารกันก่อน ใช่ไหมใช่ไหม
Sind da unten los?
โอ้ยสร้างรองเท้าเสียงดังรองเท้าเกิดหยังขึ้น แสร้านอาหารนะ ช่างพูดติอันนี้ขายของที่ระลึกนะเนี่ย
เอาพี่นี่
มีทั้งหมวกถักผ้าพันคอมี
คือว่าถ่ายรูปของจริงแล้วก็ไปให้อัดซิปินใช่ยังได้หรอมันเก่งจะตายสมุนไพรเอปีมันเห็ดไปได้ตัว
ของอัน ไข่มุกไข่หยังกับมีเพีย
บ่ มันยังเห็ดเกี่ยวง่ายก็เกี่ยวเนี่ยมันจะเป็นของจริง
ประกาศซื้ออย่างเนี่ยโอ้มาคือไก่เทนาบักใหญ่นึง
ลบออกร้อน
ว่าเป็นหยังว่าเป็นหยัง
มาถ่ายรูปร้านอาหารก็ได้ค่ะ
ตลกดี ฟ้าไปตาม น้องมาดามไป ร้านอาหารพูนะ
แม้คนมากค่ะถ่ายรูปชอบค่ะมาเลยค่ะ
คนมากเหรอโอ้ คนมากคนมาก
อันนี้ชวนชมแล้วก็ชวนกินด้วยนะคะ
อ้าวเหรอชวนชมแล้วก็ชวนกิน
อันนี้ชวนกินและชวนชม
ผู้น่ะเห็นบ่น่ะร้านอาหาร
ชวนชมมาหลายที่แล้วทีนี้จะชวนกินนะคะ
เออชวนกินกินอะไรเนาะมีส้มตำบ่
จะไปดูเมนูว่าเรา อิ่มด้วยอาหารตาแล้วเราจะอิ่มด้วยอาหาร
ยังวะมีส้มตำบ่
ส้มตำคืออะไรไม่รู้จักค่ะ รู้จักแต่ตำบักหุ่ง
ส้มตำ ตำบักหุงใส่ปลาแดกอะมันมีไหม
ใส่ปลาแดกโต้งค่ะ ตำบักหุ่งไม่รู้จักเลยแต่หูแต่ตำบักหุ่งใส่ปลาแดกโต่งพร้อมโอเคหิวแล้วจะไปกินตำบักหุ่งโอ้ไม่ใช่ไปกิน
โอ้
สเต็ก
แต่มู
สวัสดีค่ะ
ป้าโถ
มันจักโมงนี่มันเที่ยงบ่
เที่ยง
ไม่นานอ่ะ สิ่สำคัญก็ยังจะมี
พวกเราเข้ามาทานอาหาร อยู่ข้างในร้านข้างนอก เต็มหมดโต๊ะเต็มหมดเลย ต้องมาข้างในร้าน สร้างอย่างสาวนี้สร้างอย่าง
ตั้งเบียร์จ้า
สร้าง ปลากับมัน Kartoffeln ก็คือมันฝรั่งต้มเนาะหรือมันฝรั่งทอดก็ไม่รู้ เออโอเคจ้ะ มาแล้วค่ะ มีปลาแล้วก็มันฝรั่ง อันนี้ของสาวนี้จ้ะปลาแล้วก็มันฝรั่ง เซินแซบเซินแซบ แซบค่ะตังก็เชิญ เขาบอกว่าเชิญอร่อยเยอะมากเลยค่ะคนเยอะมากเลย อันนี้ก็คือชุดเจ้าหญิงชุดเจ้าหญิง
เออน่ะยื่น
ชุดเจ้าหญิง
ตก เออนั่นละสวยกว่า Ja, genau, mit dem
โอ้ยมันเหมือนคนไม่ได้ใส่เสื้อนี่มันชุดเจ้าหญิง เออ แบบเนี้ย เออ แบบนี้มันถึงจะเดแขนออกมาแน่ เดแขนออกมาแน่เออ เดแขนออกตามทรงแขนน่ะนะ
เอาแขนลง เออ
เอาแขนเออเออเออน่ะคืออยู่นะ เออสวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว เจ้าหญิง คนก็รอถ่ายเยอะอยู่